อะไรคือ Long COVID แล้วก็เขาถามว่าถ้าไปค้นใน Google เนี่ยเขาบอกว่ามันแปลว่าอาการหลงเหลือหลังจากติดโควิด-19
ครับ
เนาะอยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าถึงอาการดังกล่าวหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยครับจริงๆมันก็หัวข้อที่เราดูกันไว้นะครับก็เป็นคำถามที่ดีครับจริงๆ Long COVID ถ้าดูจากนิยามที่อยู่ในคำถามเลยครับมันคืออาการหลงเหลือนั่นหมายความว่ามันก็คืออาการที่มันเป็นนั่นแหละครับตอนป่วยแล้วก็ยังอยู่กับเรามานะครับหลังจากที่เราอาการดีขึ้นแล้วไข้ไม่มีแล้วอาการอื่นๆหายไปแล้วแต่มันอาจจะเหลือบางอาการที่ยังคงอยู่กับเราอยู่
อืม
นะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะครับอันนั้นเขาเรียกอาการลองโค
อืม
อืม
วิด
ครับ
นะครับ
อา
ซึ่งอาการส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ค่อยรุนแรง
แล้ว
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นอันนึงที่อาจจะต้องเห็นในภาพรวมก่อนแต่ว่ามันก็คงเป็นความกังวลนะครับที่เราคงจะรู้สึกต่ออาการที่เอ๊ะเราหายป่วยแล้วทำไมเรายังแบบ มันรู้สึกไม่เต็มที่กับชีวิตเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ครับอันนี้ก็คงเป็นอาการที่เป็นแบบนั้นนะครับ
อืม ลักษณะมันเป็นยังไงครับอาจารย์ลักษณะอาการของ Long COVID ที่ว่าเนี่ย
อาการ Long COVID ที่ว่านะครับอย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่ามันจะรู้สึกเหมือนไม่เต็มที่อะครับเพราะว่าอันนึงที่เรามักจะเจอบ่อยๆก็คืออาการเพลียอาการล้ามันจะรู้สึกเหมือนไม่มีแรงจริงๆมันเป็นอาการที่หลังๆเราก็เจอกับภาวะติดเชื้อไวรัสหลายๆตัวนะครับอย่างบางคนถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่เราจะสังเกตว่าเอ๊ะช่วงหลังๆเนี่ยพอเราป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่
อือฮึ อืม
อาการเหนื่อยอาการเพลียมันอยู่ยาวมากเลย2อาทิตย์3 อาทิตย์ยังไม่หายกว่าจะหายก็
อืม อืม ครับ
อืม
เดือนนึงเป็นต้นไปไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นจริงๆ
อืม
อืม
ตัวโควิดก็ให้อาการแบบนี้เหมือนกันคือมีอาการเพลียอาการล้ารู้สึกว่าพลังงานมันดูไม่ค่อยเหมือนเดิมมันหดหายไปอย่างเงี้ยครับมันจะรู้สึกว่ามันไม่
ครับ
อืม
สดชื่นครับอันนี้เป็นอาการที่เจอบ่อยที่สุด
อืม
ในคนไข้ที่หายจากโควิดแล้วครับหลังจากรักษาหายแล้วออกจาก
อืม ครับ
Home Isolation แล้วอะไรเงี้ยครับก็จะเจออาการแบบนี้นะครับ
อืม ตอนนี้เป็นแล้วเนี่ย
แต่ก็จะมีอาการอื่นๆด้วย
อืม
เป็นแล้วมันเป็นนานขนาดไหนครับ
เป็นแล้วเป็นนานขนาดไหนจริงๆมันมีข้อมูลรายงาน ว่าเวลาเป็นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ที่ลอง พูดคุยแล้วก็ลองฟังจากคุณหมอหลายๆท่านนะครับส่วนใหญ่ก็จะเจอว่าประมาณสัก4เดือนเนี่ยครับหลังจากที่แบบมีอาการเนี่ยก็จะส่วนใหญ่อาการจะหายไปหมดครับแต่ว่าบางอาการก็จะมีเหลืออยู่นะครับบางคนมันแล้วแต่ด้วยครับบางคนอาจจะอยู่ได้ถึง6เดือน อันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่รายงานบางอันอาจจะถึงในอังกฤษผมเคยเห็น8เดือนนะครับที่บอกว่ามีอาการ
อืม
ที่เป็น Long COVID อย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่คนเลยครับมันบอกได้ยากแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ย4เดือนน่าจะดีขึ้นแล้วครับ
ครับ
อาการที่มีก็จะไปหมด
อืม
ครับ อาจารย์ครับมีคำถามฝากมาจากทางหน้าจอครับอาจารย์
อืม
ครับผม
มีคำถามมาว่าสาเหตุของ Long COVID เนี่ยเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากตัวเชื้อเองหรือจากความบอบช้ำของร่างกายที่เจอเชื้อครับอาจารย์
ครับ จริงๆตัวสาเหตุที่เขา ยืนยันชัดๆเนี่ยคงไม่มีแต่เขาเชื่อว่ามันมาจาก
อืม
การที่ร่างกายมันอักเสบตอนที่ติดเชื้อครับแล้วมันก็เหมือนเป็นความบอบช้ำเหมือนที่คำถามที่บอกถามมาเลยครับว่ามันเหมือนกับเป็นภาวะที่ร่างกายมันมีอาการอักเสบเยอะๆอย่างเงี้ยครับร่างกายมันใช้พลังงานเยอะมันมีการทำลายอวัยวะบางอย่างเพราะเชื้อพวกนี้ครับเวลาเข้าไปในร่างกายเนี่ยหนึ่งคือไปที่ปอดแน่ๆเพราะเรามีอาการที่ปอดนะครับแต่จริงๆแล้วเข้าไปที่หัวใจไปที่หลอดเลือดไปที่ไตไปที่อวัยวะอื่นๆอีกเยอะเลยครับหรือแม้แต่ไปที่จมูกไปที่ระบบการรับรู้ต่างๆการรับรสรับกลิ่นที่เราเจอว่ามันผิดปกติอะครับอาการพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่มันเหมือนกับเป็นผลกระทบจากการอักเสบของร่างกายเวลาร่างกายตอบสนองต่อเชื้อครับ
อืม
อันนี้เป็นอันนึงที่เขาเชื่อแล้วก็พูดถึงมากที่สุดแต่ว่าอันอื่นๆเขาก็มีการเหมือนกับเสนออยู่ว่าเอ๊ะหรือมันจะคล้ายๆกับงูสวัสด์ไหมที่แบบ
อืม อือฮึ
พอเราติดเชื้อเป็นเริมเงี้ยครับติดเชื้อไปแล้วมันก็ไปแอบซ่อนตามปมประสาทแล้วก็วันดีคืนดีเขาก็โผล่ออกมาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้มีหลักฐานและยืนยันนะครับแต่ว่าอันนึงที่เขาเชื่อแล้วก็คิดว่าเป็นคำอธิบายที่ใช้กันบ่อยๆก็คือเรื่องของภาวะอักเสบที่เกิดขึ้นตอนติดเชื้อแล้วมันก็ทำให้เหมือนกับเป็นผลกระทบครับร่างกายบอบช้ำแล้วก็ทิ้งร่องรอย
อืม
อ๋อ
มาเรื่อยๆครับ ดังนั้นก็เนี่ยครับอาการเพลียล้านะครับหรือว่าเวลาถ้าปอดโดนทำลายเยอะๆหรือมีอาการอักเสบเยอะๆครับมันก็อาจจะมีประเด็นเรื่องของการที่เหมือนแบบหายใจไม่อิ่มหลายๆคนจะเจอนะครับเวลาแบบ
อ๋อ อืม ครับ
อืม
หลังจากหายป่วยแล้วก็จะแบบเอ๊ะ
อืม
ทำไมอาการเรายังแบบหายใจไม่ได้เหมือนเดิมมันยังแบบหายใจลึกๆแล้วมันจะไออะไรครับเจอบ่อยมาก
อืม
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอาการที่มันก็จะยังหลงเหลืออยู่ได้ในบางคนซึ่งกลุ่มนี้ครับผมก็จะเจอในกลุ่มที่เป็น home isolation ก็มี นะครับที่ได้รับฟาวิพิราเวียไปแล้วนะครับก็จะเจอได้บ่อยนะครับไอเสมหะอะไรที่เราเจอตอนที่คนไข้ป่วยเป็นโควิดเนี่ยครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะมีโอกาสเห็นได้แต่ตัวที่เจอเยอะๆเลยนะครับคือเหนื่อยล้าปวดเมื่อยเนื้อตัวนี่ครับ หายใจไม่อิ่มส่วนใหญ่เป็นพวกนั้นมากกว่าแล้วก็รับรสรับกลิ่นไม่ค่อยดีหรือหายไปเลยนะครับช่วงพวกนี้จะเป็นตัวที่เจอบ่อยๆนะครับ
อืม